บันเทิงรายวันสวัสดีครับ เข้มหัสวีร์เผยนาทีเสี่ยงตาย สารภาพซื้อรถใหม่ คุณแม่ได้ยินราคาแล้วถึงกับร้องฮะ เรียกว่าช่วงนี้กำลังอินกับกีฬาปั่นจักรยานสุดๆสำหรับเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาลพระเอกหนุ่มหล่อแห่งวิกหมอชิต ซึ่งแฟนๆที่ติดตามอินสตาแกรมก็จะเห็นเจ้าตัวกับพี่สาวเช็คอินที่สนามลู่ปั่นจักรยานเจริญสุขมงคลจิต สนามบินสุวรรณภูมิอยู่บ่อยๆ ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มเข้มเพิ่งลงภาพตัวเองในชุดนักปั่นโชว์หุ่นฟิตๆให้สาวๆใจสั่นพร้อมแคปชั่นว่าร่างกายต้องการคันใหม่ล่าสุดผ่านไปไม่กี่วันหนุ่มเข้มก็ได้โพสต์คลิปนาทีเข้าไปอ้อนคุณแม่เนียนๆก่อนที่จะสารภาพเรื่องซื้อจักรยานคันใหม่ทำให้คุณแม่บ่นเล็กน้อยว่าอดไม่ได้เลยเหรออดทนอีกนิดนึงไม่ได้เลยเหรอซึ่งทางลูกชายที่มีท่าทีเลิ่กลั่กเสียงอ่อยอยู่พอสมควรก็ตอบไปว่ามันต้องได้แล้วมันอยากได้เมื่อคุณแม่ถามว่าจะมีเวลาปั่นไหมเจ้าตัวก็บอกว่ามีก่อนจะตัดสินใจบอกว่าแสนกว่าเองทำเอาคุณแม่ถึงกับร้องฮะขึ้นมาทันทีซึ่งเจ้าตัวก็กอดคุณแม่แล้วหัวเราะกลบเกลื่อนงานนี้ทำเอาแฟนคลับรวมถึงเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ด้วยความเอ็นดูหนุ่มเข้มกันเป็นจำนวนมากแม้แต่บุ๋มบิ๋มนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าของมันต้องมีค่ะซึ่งหนุ่มเข้มก็ได้เข้ามาตอบว่าเหมือนชีวิตจะไม่มีแล้วนะเรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกชายกับคุณแม่ที่เชื่อว่าหลายบ้านน่าจะเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้เวลาอ้อนคุณแม่ซื้อของแพงๆบางคนขอแล้วแม่ยังไม่ให้ก็แอบไปซื้อก่อนแล้วค่อยมาสารภาพทีหลังแบบหนุ่มเข้มเจอลูกอ้อนขนาดนี้คุณแม่โกรธไม่ลงแน่นอนขอบคุณครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ